คุยว่าไง ถ่ายแล้วเอาขุดแล้วนะ
ถ่ายแล้ว ขุดเลย
ขุดเลยปูอยู่ในนี้เยอะแยะเลย คนอะไร หายเลย มันลึกขนาดไหนอะ
เคยไปลึกหรอ
ขุดแล้วค่อยกลบให้เขาคืน
อืมแค่มีสองรูอ่ะ มันมีรูติดกันตัวนั่นไงรูหนึ่งไม่ใช่เหรอ เออมีสอง
แต่ปูมันรู้อยู่ไหน
สองรูแล้วนั่น โอ้จะได้ไหมเนี่ยวันนี้นี่
ไม่ได้ มันไปอีกจน
เออ
ขุดไม่ได้เลย
ขุดไปเรื่อยๆหน่อยอี
มันลึกมาก
ขุดไปเรื่อยๆเนาะ นั่นเจอแล้วเดี๋ยวมันโดนตัวมันเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ มันน้ำ
ก็ได้ยินเสียง ก็ได้ยินเสียงเมื่อกี้มันก็จะโดนกระดอง
โอ้ย ปูหนึ่งห้าบาทก็ไม่ขาย
ห้าบาท พามาพามาขุดขายห้าบาทก็ไม่ขาย พามาขุดปูขายแล้วเนี่ย
ห้าบาทก็ไม่ขาย
โอ้ พามา
หายเลย
อุตส่าห์พามาหางานทำง่ายๆขุดปูขายห้าบาทก็ไม่ขาย
หายรู้แล้ว
เออ
หายแล้ว แล้วทางนี้อีก
เออโอ้รูหนึ่งรูสองหายมาเลย
รู้แล้วทำไมไม่โยนปูมา
หนูพูดให้เขาได้ยินอีก
เว้น
มีปูที่ไหน
เอออยู่ไหนเนาะ
อันนี้พาคุณนายมาขุดปู
พากันนายมาขุดปูปูตัวละห้าบาท
นอได้
ไม่ได้หรอก
ยังไม่ถึงสองนาทีเลย
โอ้คุณ มัน มันคุณไม่ได้
ยังไม่ได้พ้นปลาเสียมเลยนะเขาขุดตั้งนนลึก
ผู้เขาไม่น่าขายถูกเลย
เฮ้ย เขาขายถูกที่ไหนตัวเองเลยขายนี่ ให้ขุดขายยังบอกว่าเขาขาย
ห้าบาท ใครเตรียมซื้อนะคะห้าบาทขุดยากมากเลย
เออห้าบาทไป เอา
นั่นน่ะไม่เจอ เดินดินแข็งแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ ได้ยัง
ได้แล้ว
เออกลับมา
ได้แล้วตัวหนึ่งโหคิดว่าไม่มีปู
มีเลยเนาะ
แล้วทางนี้ไปไหน
หมีก็อยู่ข้างกันนั่นแหละอยู่เดียวกันนั่นแหละเออขุดตอนแรกน่ะเดียวกันนั่นแหละ
ไม่ใช่ มันจะมี
เดี๋ยวก็ถึงแล้วอยู่ตรงนั้นแหละ อืม
มันหายรู้เลย
ก็อยู่ตรงนั้นแหละเออ
มันหายรู้แล้วโอ้ยโอ้ยยังไม่หายหรอ
อ่าขุดไปอยู่ใกล้ๆนั่นแหละมันอยู่ลึกแค่นั้นแหละเดียวเดียวกันนั่นแหละ
เออจะถึงแล้วไหม
อ่า นั่นแหละ
มันยังไม่ถึงอีก ปูหนึ่งห้าบาทก็ไม่ขาย
ห้าบาท พามาพามาขุดขายห้าบาทก็ไม่ขาย พามาขุดปูขายแล้วเนี่ย
ห้าบาทก็ไม่ขาย
โอ้ พามา
หายแล้ว
อุตส่าห์พามาหางานทำง่ายๆขุดปูขายห้าบาทก็ไม่ขาย
หายรู้แล้ว
เออ
หายแล้ว มันไม่ยอมมาเลย
นอ
มันไม่มา
แล้วร้อนแล้วแค่นี้พอแล้ว
โอ้เต็มเลยหนูไม่แกะ
เอา ก็ให้ล้วงจับตั้งแต่นานมาอีกแล้วมั้งจ้ะ
มันไม่มามันไม่มา
อ่า
โอ้ยปูอยู่เป็นแฝดเลย
เออ
ปูแฝดนี่
มา
ดูหรือมั้ง
เออ
ตัวผู้อีกมันตรงไหนว่าเรายินเกระ ไม่มีเลย
โอ้
พอแล้วเยอะแยะแล้ว
เอาละอู้มาแต่เช้ามืดไปกลับ ไปเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวนี่ตาย อยู่ในร่ม